สวัสดีค่ะ ลูกค้าที่น่ารักของรุ่งฟ้าค้าที่ดินนะคะ ใครหาทำเลคลองห้าอยู่นะคะ ฝากแปลงนี้ไว้พิจารณาสักแปลงนะคะ บรรยากาศแปลงที่ดินจริงของเราอยู่บริเวณหลังอ่าข้างเคียงตึกลูกเต่านะคะ ศูนย์วิทยาศาสตร์คลองห้าคลองหลวงนะคะ บริเวณแปลงที่ ประกาศขายนะคะ อยู่บริเวณนี้นะคะ เข้ามาจากถนนหลักคลองห้าแค่ประมาณอ่าหนึ่งกิโลหน่อยๆนะคะ เข้าจากถนนหลักรังสิตนครนายกอยู่ประมาณสี่กิโล ที่ดินเป็นร่องสวนเดิมนะคะ ปัจจุบันเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อที่แปลงนี้อยู่ที่สองร้อยแปดสิบห้าตารางวานะคะ เสนอขายราคาร้อนเงินนะคะ อยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนบาทเท่านั้น ที่ดินต่ำกว่าถนนอยู่ประมาณหนึ่งเมตรนะคะ หน้าแปลงที่ดินจากหลักแดนถึงหลักแดนบริเวณนี้นะคะ กว้างติดถนนอยู่ประมาณแปดเมตรนะคะ ลึกเข้าไปหนึ่งร้อยสี่สิบสามเมตร โกดังคลังสินค้าได้นะคะ บ้านสวนได้นะคะ ใครหาทำเลตรงนี้อยู่นะคะ ก็ลูกค้าช่วยออกแบบไอเดียหน่อยว่าเอาไปทำอะไรได้เหมาะสมนะคะ แต่ราคาเนี่ยถูกแน่ๆ น่าอาจจะรู้สึกว่าแคบนิดหน่อยนะคะ ขายตามสภาพขายตามจริงจากลูกค้า อ่ากว้างติดถนนแปดเมตรนะคะ ลึกเข้าไปหนึ่งร้อยสี่สิบสามเมตร แต่ราคาสุดว้าวนะคะ ไฟฟ้าสามเฟสนะคะ ผ่านหน้าแปลงนะ ถนนลาดยางนะคะ กว้างๆนะคะ หกล้อสิบล้อ เทรลเลอร์เข้าออกได้นะคะ ทะลุจากทางคลองหกได้บริเวณอ่าซอยสุทธิพันธ์นะคะ มาเชื่อมกับซอยที่มีท้าวเวสสุวรรณนะคะ ด้านฝั่งของทางตะวันอ่าคลองห้านะคะคลองห้าฝั่งตะวันออก ลักษณะแปลงที่ดินนะคะ เป็นร่องสวนเดิม ปัจจุบันเคลียร์ปรับพื้นที่เรียบร้อยนะคะ หลักหมุดหลักแดนชัดเจนค่ะ กว้างแปดเมตรลึกเข้าไปหนึ่งร้อยสี่สิบสามเมตรนะคะ ขายตามสภาพนะคะ ก็คือขอคนรับได้นะคะ เรื่องหน้าแคบ รอเนื้อคู่อยู่นะจ๊ะ รออยู่เนื้อคู่อยู่นะคะ ที่ดินทำเลบริเวณนี้ก็ราคาแรงนะคะ อันนี้อาจจะมีจุดด้อยติดอยู่นิดนึง คืออาจจะรู้สึกว่าหน้าแคบ แต่ถ้าว่าลูกค้ามีความรู้ความสามารถในการออกแบบนะคะ ก็พัฒนาได้ไม่เร็วไม่เลวเลยจ้ะ ไปได้ไกลนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะออกแบบนะคะ บางคนมีความสามารถสามารถออกแบบได้ มากกว่าที่เราคิดนะคะ ที่ดินหน้าแคบทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิดนะคะ แต่ราคามันดีไงลูกค้า เจ้าของร้อนเงินนะคะ ร้อนเงิน ฝากบริษัทเราขายนะคะ อยู่ที่สองร้อยแปดสิบห้าตารางวาเสนอขายเพียงหนึ่งล้านแปดแสนบาทเท่านั้น ทุกค่าใช้จ่ายวันโอนทางฟ้าผู้ขายรับผิดชอบทั้งหมดนะคะ บริเวณนี้ก็คืออยู่ตรงช่วงอ่าบึงน้ำพระรามเก้านะคะ บึงน้ำพระรามเก้า ก็คือจะมีลมเย็นอยู่ตลอดเวลานะคะ จากทางบ่อมา